สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องป๊อปคอร์นพาปั่นเนาะทุกคนวันนี้นะคะ คิดถึงสาวถ้ำกันไหมไม่ได้เล่นนานแล้วนะทุกคนก็มาพบเจอกันในเกมสาวถ้ำนะจ๊ะแต่ว่าวันนี้ไม่ธรรมดานะ มาด้วยทุนแค่ 20 บาท เอาสิ20 บาทนะทุกคนหมดก็คือหมดนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ไปสัก bet เท่าไหร่ดีอะทุกคน 2 บาทก่อนปะ ไปสัก 2 บาทก่อนเลยแล้วกันนะจ๊ะ สัก10 หมุนละกัน ไป 2 บาทสัก 10 หมุนก่อนเลยว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันเลย หมดนะว่าไม่ได้ ถ้าหมดนะ จะตลกมาก เอ้ยทุกคนไหลอยู่นะ ไหลอยู่นะว่าไม่ได้ ทุกคนสีชมพูมาป้าช่อง 3โอ้สวยครับ สวยมาก เฮ้ยบ้า คน โอ้ ทุน 20 บาทนะแม่ ว่ะสาวถ้ำว่ะ เอาจริงว่ะทุกคน โอ้โห561 บาท ปรบมือนะคะทุกคนปรบมือก่อนอื่นเลยนะจ๊ะก็ต้องเหมือนเดิมเลยก็คลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคน โอ้ scatter มาพูดยังไม่จบ แม่พูดยังไม่จบ scatter มาเท่าไหร่6 ตัวจุกๆโอ้โห6 ตัวจุกๆ14 หมุนเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวค่อยมาคำเตือนใหม่ ทุกคนมันเกินไปอ่ะ ทุกคนมันแบบ เฮ้ยจริงดิ ทุน 20 บาทนะแม่ ทุน 20ออซี่อะไรขนาดนั้นนะ อะไรขนาดนั้นนะโอ้ไหลต่อครับ โอ้ไหลต่อทุกคนคูณ 8แล้วนะ คูณ 10ไปแล้วจุกจุกคูณ 10ไปแล้วจุกจุกเอาสิโอ้เบ็ด2 บาท เบ็ด2 บาททุกคน เบ็ด2 บาทเท่านั้นเองนะแม่ ก็คือแบบมาในทุน 20 บาทก็คือถ้าหมดก็คือปิดคลิปเลย คลิปนี้คือความยาวแค่1 วิอะไรอย่างนี้ ทุกคนมันได้อยู่นะมันได้อยู่นะกะจะมาทำเล่นๆน่ะคอนเทนต์เล่นๆได้ปะ โอ้โหเขียวนะครับเขียวอะไรโอ้โหทุกคนเขียว แม่420 บาท โอ้โห ทุกคน ตามได้ตามบอกเท่านี้ ตามได้ตามนะจ๊ะบอกเท่านี้เลยเท่านี้เท่านี้300เอ้ย534 บาทนะจ๊ะใครที่อยากจะตามคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยแต่ว่า คำเตือนก็เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะเด็กที่ต่ำกว่าอายุ18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ นี่ไง นี่ไง ไหลดีเวอร์ โอ้โหสวยมาก โอ้โหสีชมพูมาดอกนี้โอ้โหแม่ bet 200เอ้ยไม่ใช่ bet 2 บาทแตกพันเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันแตกพันไง บ้าเธอฉันไม่เคยแตกเวอร์วังอลังการขนาดนี้ เราจะไปกันที่ bet เท่าไหร่ทุกคนเมื่อกี้กดกี่หมุนนะ10 หมุนปะ มาอีกแล้วนะจ๊ะ เมื่อกี้กด10 หมุนปะ เมื่อกี้กด10 หมุนปะทุกคน ไปกันเลยนะจ๊ะ โอ้โหแม่ ไปกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวหมดนี่เดี๋ยวหมด scatter รอบนี้ก็จะ เพิ่ม bet ละ พูดไม่ถูกแล้วทุกคน มันปังเกินอ่ะวันเนี้ย มันปังเกินพูดไม่ถูกแหละ <laughs> คูณ14ไปแล้วนะจ๊ะ โอ้โหทุน20ทุกคนมันตลกอ่ะไม่อยากจะพูดเลยว่าทุน20 บาท อายเด็กมาก ไม่อยากจะพูด ฟรีในฟรีหรอแม่ ฟรีในฟรีหรือเปล่า2 บาทเอาเรื่องว่ะทุกคนหรือเราไม่ต้องเพิ่มดี2 บาทเอาเรื่องนะเอาจริงเบ็ด2 บาทเอาเรื่องนะวันเนี้ย เอาเรื่องจัดเลย เบ็ด2 บาทเอาเรื่องจัดเลยวันนี้นะจ๊ะใครที่อยากจะตามนะทุกคนตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะ ไม่อยากจะโม้เลย ดูเองเลยนะทุกคนไม่อยากจะโม้จริงๆเอาจริง นี่ไงคูณ22แล้วอะเอาไง คูณ22แล้วเอาไง โอ้ ใครอยากจะตามนะจะจิ้มลิงก์ได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะก็จะมาอัปเดตคลิปให้ดูทุกวันเลยสำหรับใครที่ว่างๆเหงาๆนะทุกคนเข้ามารับชมรับฟังกันได้นะจ๊ะคอนเทนต์สนุกๆก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนี่ไงแตกไปอีก100เบ็ด2 บาทนะแม่ 2,600 แล้วนะ โอ้โหคูณ26แล้วเหรอเหลือ5หมุนนะ เหลือ5หมุนนะจ๊ะ บ้าไปแล้วทุน20 บาท เนี่ยเรามีทุนแล้วทุกคนเดี๋ยวเราเพิ่มเบ็ด รอหมุนนี้เสร็จก่อน เรามีทุนแล้วเดี๋ยวกดเองเลยเนาะ เดี๋ยวจะกดเองไปเลย469 บาทอะเพิ่มเบ็ดเป็นเท่าไหร่ดี เพิ่มเบ็ดละกัน50 บาทไปเลย50 บาทไปเลย กดเอง50 บาทกดเองอยากกด โอ้โหทุกคนดูดิดูการไหลของเขาดิ โอ้โหคิงมาป้าช่องแรก คิงมาสวยครับสวยครับมากสวยมากเมื่อกี้สวยมาก 4,397 บาท เอาสิ เอาสินี่ไง10มาป้าช่องแรก10มาป้า10มานะครับทุกคนโอ้โห โอ้โหไหลสวยมาก ไหลสวยมาก ยังไหลสวยมาก โอ้ทุกคนสีชมพูโอ้สีชมพูมา เจ๋งมาก ทุกคนบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วแตกเท่าไหร่ โอ้โหแตกไปแล้ว 14,000นะแม่ 20,000แล้วนะโอ้โหวันนี้ก็ต้องขอพอเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้าคอนเทนต์ดีๆสนุกสนุกทุกคนอยากให้เล่นแบบไหนฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะเดี๋ยวมาตอบกับทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะทุกคนเพราะว่าป๊อปก็จะมาอัปเดตคลิปทุกวันให้ดูคลิปสนุกสนุกทุกวันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุน20แตก 20,000นะแม่ แตก 20,000 บ้าไปแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ